สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ เอาวันนี้ ฝนตกเนาะ แล้วก็อัปเดตตอนเนี้ยสงสารพวกขะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตากข้าวเห็นปะ โอ้โหมาซะเต็มเต็มตอนที่ไม่ตากฝน ก็ไม่มา เนาะ ไม่ตากข้าวอ่ะฝนไม่มาพูดผิดเนี่ยดูดิ นี่ก็ยังตกอยู่นะ เนี่ยเห็นปะ เอาร่มมาไปบ้านยายทวดก่อน แย่จริง พอเลย มืดตึ๊บ โอ้ยข้าว ตากแห้งแล้วนะนี่เปียกได้ตากอีกแล้ว โอ้ยหนอ ได้สงสารจังอะ สงสารจังเลยตากข้าว สงสารสงสารจังเลย เปียกหมดเลย อุตส่าห์จะแห้งอยู่แล้วนะ เอาเข้าไป โอ้ย อ๋อ โอ้ เพลงกระตับบะโมเตอสะบัดจ้ะ โอ้ยตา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 ย
เราก็ไปแล้วอยู่แต่เพื่อเพื่อโอมอ่ะ
โอ้ย ตาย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 
ตายตายไม่ดีเบียดอ่ะ
ตายตายตาย
แต่ที่ก็ทำไอ้ยามแมงเอ็นมือกูไม่มา กูหัวโกเลย
อะไรเนี่ย
แกงขี้เห็ด
ใครก็อยากกิน
ไม่กินก็เอาไปทิ้งให้
ขอบคุณค่ะ
กระต่าย กระต่ายชอบนี้เหรอ
เอาสับปะรดมาให้เขาอยู่ลูกหนึ่ง
นะ เพลง
เอามาส่งลูกว่าเอาไปให้ยายตายลูกหนึ่ง ไม่กล้าเอาสับปะรดก็แพง
เออเพลงสลาโรยแต่สลา ไปไหนอีดำตะมิน ไหนวะ แม่งไม่ให้จับเลยแบบมาตั้งมาตั้งนานแล้วทำไมมันไม่ให้จับเลยวะ
อ้าวกบกินเลยนะมันฉ่ำมาก
เออ
แม่งั้นแม่ก็ต้องบอกส่งเกตด้วยสิ
ฮะ ถามแล้วเหรอ
ทำสิ
โอ้หวาน
แม่
ฮะ
แม่ต้องไปบอกว่าส่งเกตด้วยเหรอ
เออต้องบอกเลยเนาะไม่บอกเขา
โอ้จะน่าเนี่ยหาเราเนาะสมมติถอย
น้องเขาเลยนะ
แม่มีอีกไหม รู้ว่าอยากกินอ่ะ
โอ้ยเหลือลูกหนึ่งจะไว้แกงตอนเช้าให้ยายซื้อกระดูกหมูมาแล้ว
เออ
ไม่กล้าเอาของเขาเยอะหรอกมันแพง
ของดองจะเป็นอะไรเลย
โอ้ดองดึง
เอายังไงไหนก็ไหนแล้วจะเอาที่เก่าแม่งเลยดอง
เพลงปักเพลงทาง
โอ้ โดนพูด
เอาจะไปไหนน่ะนะ
จะไปเป็นแม่มันเหรอ
เออ เป็นแม่เขานี่แหละ
มาสงสารหอกตากข้าวตอนที่ฝนไม่ตกอะเอาตอนที่เขาไม่ทำงานอะทำไมไม่ตก
หมดปัญญาหาผัวแล้วเหรอ
เออ
โอ้ตายตายดำทมิน วันนี้ไม่ได้มาหามึงเลย
ไม่เอาอยู่คนเดียวแหละเบื่อแล้ว
จบแล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านเลยนะ
อ๋อคนคนไป
อย่าว่ากูไม่บอกกูไม่เตือนนะ เห็นแต่กูไม่พูดจะพูดเนี่ยเลิ้งกันใหญ่เลยลูกเต้า
อะไรก็อะไรก็ว่าแต่หนู
คนไหนที่ถูกว่าน่ะคนเขารักคนนั้นแหละเขาถึงว่าทำไมไม่เอาสีดำไป
ว่าอะไร
อีน้ำ
อะไร
ของไอโอมสีดำอ่ะ
โมโมมั่นเลยนี่
ฉันมาตั้งนานแล้ว
ปีกับ
มาตั้งแต่บ่ายสองไปหลบฝนอยู่ไปแดกก๋วยเตี๋ยวอยู่เมืองเลี้ยงเตี๋ยว
ยายยายเขาวิ่งหนีทันไหมลมอ่ะ ไปเดิมทางเจนมาช่วยกี่กายเราขยาวมารถจนเที่ยววิ่งปีเรียเจ้าก็วัดแม่ล็อกกลอนนู้น ปีเรียเจ้าไอ้เรียกอะไรงูตื่นนะ ไรงูตื่นโรยแต่พอเจียขยาวไว้ฟังใครเพชรคลังนะยาย ยังก็รวดตรเนาะไข่ไข่มุกก็ไว้ไข่กร้อยก็ไว้ <laughs> เอาจะจับได้ยังเนี่ย จับได้ไหมเนี่ย เป็ด
กระเดาเราเนี่ยในหักสลับที่จะแก้กระทือ
หมดมาตกออก
กระเด้าลองกี่ห้าแต่ไอ้ก็บ้านเก็บมันเอาเอง
กระเดาคลัง
เออจริงแต่ไอ้ก็เก็บเลย
ตัดกันเนาะ
เอามา พยายามกำเพลิงเพลิงโอ้ยอย่างเงี้ย
โนประมาณนี้อังกุยเลยรถ นางมีตัวหนาตัวช้ำ
มันจะสั่น
เอามาที่รวบรบจ้อ
โอ้
สั่งเครื่องหมักไก่มาแล้วสองร้อยเก้าสิบ
ของใคร
ของเยซู
แล้วจะขายตอนไหน
อ้าว จะขายอะไรจะไปขายกับถินไง
อ่ะฮะ
กระถินสองสามกระถิน
อ๋อ ทำกฐินน่ะเหรอ วันที่อะไรนะวันที่สี่วันที่สี่
สิบเอ็ด
นะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดใกล้แล้วนี่
สิบสองก็จะไปพงเกตอีก ในน้ำทำบ้าบินเลย
แต่ยังนี่หนักว่า สั่งธนหมดที่ติดก็ได้หนู
เออ
ยายลีสั่งมาดิ
บอกให้สั่งตั้งนานแล้วแม่ก็พอแม่แม่ก็กินแล้วก็ดีขึ้นแต่ไม่ให้สั่งหมดแต่เสียดายเงินอยู่นั่นแหละ
สั่งไม่ สั่งมาสั่งมาเลย
อ่ะอ่ะน้ำทะเลเลย
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หนูได้เงินสับปะรดก่อนหนูจะสั่งของไอ้ยุ้ย
หมด
อันดีเลย
หมด
นั่นแหละ
นะให้อุ้ย
เดี๋ยวได้ได้เงินสับปะรดก่อนแม่ก็ไม่กล้าจ่ายเราหนูจะจ่ายเอง หรือสั่งของไอ้ยุ้ย
เฮ้ยจะวิ่งทำไมฝนตกอ่ะ
ให้กิน
ให้ดำวิ่งทำไม
ของไอ้ยุ้ยพัน พันเก้าสิบบาท
กิเพิ่มตะกิบ้านโกนใจกิตัวอันจะเจ้ามือเฮ้ย
อะไร
ยุ้ย
เออ
ได้ลูกสาวมันมันอยากได้ลูกสาวอยู่แล้วทั้งผัวทั้งเมียพอมันได้มันดีใจใหญ่เลย
ไปผ่ากินเลยนะ
ดีนะ
ยุ้ยดาราล่ะแม่เป็นตาตรงตาต้ออะไรหายหมดไม่ต้องไปผ่าตัดผ่าอะไร
เออเออ
พันกว่าบาท
จะสั่งมุทนำเมนูอัน
อันนี้ไม่ใช่ที่สั่งมาไม่ใช่ของอียุ้ยของอียุ้ยมันต่างหาก
อ๋อ เหรอ
ของยุ้ยมันแพงมันของดีอ่ะ
อืม
เขาว่าของดีมันแพงไม่ได้เห็นหมดไว
ใครโตเคยกันเลยโอตะเบียบัตร
อย่างหนูนะกินกาแฟที่หนูสั่งมานะตาที่กับหนูมีขี้ตาตาดงตาแดงที่หนูตาแดงย่างไก่ไหมหนูกินแค่วันสองวันหนูหายเลย
อืม
กับที่มีขี้ตากับไม่มี
บองก็มันสั่งมาทีตีเนาะ
เดี๋ยวได้เงินสับปะรดเนี่ยหนูจะสั่ง
กาแฟเหรอ
อืม
สี่ร้อยเก้าสิบ
อืมซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
สี่ร้อยเก้าสิบบันจะเราเป็นปนาน
โอ้กระปุกเบลอเลยกระปุกนู่นนู่นกระปุกกาแฟเห็นไหมหนูน่ะกระปุกใหญ่
บ้านละปี สมคุ้มแล้วบ้านบ้านละปีแม่นบ้านมวยเอ้ย
เออเออ แล้วก็ได้ยามาอีกกระปุกหนึ่ง
อืม
ไอ้ทรายที่ตาแดงๆนะฮะไปกินสองวันเองหายตาแดงเลยกับกินยาอะไรไม่หายอ่ะ
ค่ะ บางเงินตาบางแต่มัน
อืม
เออ
สั่งแบบนี้
แล้วมันหายเบาหวานด้วยนะ
เจบาวานทอง
อืม
อันรีบอัธนำใหญ่นู้นไป อ๋อ
นี่คือหมดแล้วอย่า
มันคือตัวเกิดอันนู้นก็ อันนี้เหยยุบหลังบัดเหย ออกขนำที่เพิ่มสวอลตีเลย
เดี๋ยวได้ตังค่าสับปะรดก่อนเดี๋ยวจะสั่ง
มันทำมาเพิ่มกินเต้
ตอนนี้ยังไม่ได้ตังค์ยังไม่มีตังค์ติดตัวไม่กล้าสั่ง
หมดแล้วเหลือแต่เม็ดเม็ดเหลืออยู่สามกับ
มันจะใหญ่เมียนวะไทยเจ๊ มันจะมีเกิด
พี่กินหมดแล้วเหรอ
ที่ออกค่ะเจ๊
แม่กินก็จำหุ่นโม่ฉันเยอะน้องหุ่นซี่ใช่จ้ะ
จ้า เอาเฮ้ย
แต่สั่งสั่งสั่ง
มาเถอะ
กินแล้วมันก็ยังมองเห็น
โอ้ยโอ้ยก็ที่ทุนจีเนาะ
ยังไม่อยากรู้
แต่ตีเรื่องอันนี้แจงเจียจน
เออ
ก็คือมันล้างเข้าใจไหมมันไล่
ปรึเลิงหรือแค่อะไร
ก็ไม่เด้งเข้าใจ
สะอด หรือสะอดออก
เออ
อันนี้
มันไล่มันไล่ออกไง
แค่นี้ เรื่องแค่นี้เรื่องเวสลาเฮ้ยมัน
อืม
นี่เทิน
ถ้าเรากินไปกินมาคือว่ามันออกหมดแล้วมันก็จะสว่างแล้วตา
ปันเลี้ยง
แต่เวียมเต้นนี่เอ้ยเนี่ยเวียมเต้นใจอ๋อ
แล้ว แล้วก็ปเปร
นั่นแหละกินอีกกินไปเรื่อยๆจะสั่งของอียุ้ยมากินเลย
ป่วยบะคอนยุ้ย
สีมันเมียนการต่อเนื่อง
คนละครึ่งกับแม่ไปเลย
คอนคอนยุ้ยยังนาลี
ของอียุ้ยยังอยู่
มันเป็นกระปุกวะ
เป็นกระปุกเหมือนกัน
ใส่จานี่แย่
โอ้เป็นพันอ่ะ
อ๋อ
เอ
โอ้ทำไมโทร้ศัพท์ร้อนจังเลยเนี่ย
ยฝนตกเนาะ
ขึ้นช้าเกิน แม่เด็กคอดกันน้องมะ
เอา ยาย
หมดเด็กโอ้ยบุยเด็กโอ้ยจังทีเลย
ยายหุ่นทำอะไรจุดไฟเผาตรงนั้นเหรอ
จะได้กระเดากระเดา
ฮะ
รอ
ยายยายหุ่นดัดดัดเพลิงหนังนู้นหรอย
จ้า โอ้ยนี่ที่บ้านเอ้ยหมอ
อ้ายฝนตกแล้ว
เราเอ้ย